OnePieceCardGame Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องและ sleeve นะครับ หรือเรียกว่าซองใส่การ์ดนี่เองนะครับผมตอนนี้มาแล้วนะครับหนึ่งแพ็คนะครับผมจะมี เจ็ดสิบ ซองนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมอ่านี่เขียนนี่เจ็ดสิบ ซองนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับของจริง เราให้ดูทีละอันนะครับ จากหลังการ์ดก่อนครับ ลายหลังการ์ดนะครับ เห็นไหมครับ สวยอยู่นะครับผมไปลูฟี่ครับลูฟี่นะฮะใกล้ๆนะครับ ของจริงคือสวยมากๆนะครับผม Made in Japan นะครับนะฮะอันนี้สีแดงเลยแรงสามเท่านะครับผมอันนี้สองอันสุดท้ายนี่ผมบอกว่าสวยจริงๆนะครับ สีชมพูครับผมแบบเฮ้ยมุ้งมิ้งมากนะครับผมนะฮะเฮ้ยมุ้งมิ้งมากนะครับผมนะฮะใส่กับไอตัวซองคลุมทีแบบใสๆหรือแบบด้านก็สวยนะครับ และสุดท้ายครับผมสำหรับเจ้าซองคลุมหรือ sleeve นั่นเองนะครับ นี่ครับชอปเปอร์นั่นเองนะครับผมเป็นลายวาดแบบทาสีน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะครับผมสวยมากนะครับของจริงสวยมากแล้วผมชอบอะไรที่เป็นขอบขาวอยู่แล้วเพราะขอบขาวมันทำให้ภาพเนี่ยเด่นนะครับผมต่อไปเป็นกล่องใส่การ์ดครับผมนี่ครับเฮ้ยมันเป็นแบบเห็นไหมครับตีนตุ๊กแกนะครับ แกะๆนะครับเฮ้ยโอเคครับ แข็งแรงฟังเสียงครับ <laughs> แข็งแรงมากนะแข็งแรงมากนะ ตกแล้วไม่ไม่กระแทกโดนการ์ดเราแน่นอนนะครับ เมื่อกี้สีขาว อันนี้สีน้ำเงินก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเห็นลายไหมเห็นลายไหมเออ น้ำเงินตัดทองนะครับผมนะครับ และอันสุดท้ายครับ เหมือนเดิมครับ คู่กับ sleeve ลูฟี่ครับผม สีแดงแรงสามเท่านะครับผม ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ ตอนนี้มีขายตามร้านค้าสมาชิกทั่วประเทศไทยแล้วนะครับผม ไปตำไปซื้อมาใส่เด็กได้นะครับผมทั้ง sleeve แล้วก็กล่องใส่การ์ดนะครับผม